ศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุที่ให้ความสำคัญในเรื่องห้องนอนเป็นอันดับแรกก็เพราะว่า เป็นตำแหน่งที่ท่านต้องอาศัยอยู่ในนั้นนานที่สุดถึงวันละ 8 ชั่วโมง หรือ 1 ใน 3 ของชีวิตที่ทุกๆท่าน ได้อาศัยอยู่ในห้องนอน นอนอยู่บนเตียงนิ่งๆ และหันศีรษะไปในทิศทางเดิมตลอดทั้งคืน ผมจึงได้ทำบทความและทำคลิป ออกมามากมายเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยห้องนอน และทิศหันหัวนอนที่ส่งผลต่อดวงชะตาของผู้อาศัยอยู่ในห้องนอนนั้นๆ ซึ่งเกิดจากการสังเกตและเก็บสถิติของผมมาตลอด 20 กว่าปี จนตกผลึกว่า ใน 360 องศา หรือองศาทั้งหมดใน 8 ทิศ องศาไหนส่งผลที่ดี องศาไหนส่งผลร้าย และมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ผมจึงพยายามปรับวิธีการนำเสนอที่ให้หลายๆท่านนำไปศึกษา โดยนำเรื่ององศาของตัวอาคาร ออกไปจากหลักวิชาที่จะนำมาให้ความรู้ เพื่อไม่ให้ยึดติดกับเรื่องขององศาตัวอาคาร แต่ใช้วิธีการสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยตนเอง เพราะผมไม่ต้องการให้เกิดการท่องจำใดๆ ในการใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยปัญจธาตุ มาปรับพลังงานบ้านของท่าน เพราะพลังงานฮวงจุ้ยเป็นพลังงานที่แปรผันกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา จึงไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับหลักวิชาฮวงจุ้ยปัญจธาตุที่ผมนำเสนอออกมาให้ท่านได้ศึกษาและนำไปใช้ สำหรับในเรื่องของทิศหันหัวนอนที่ผมสังเกตและบันทึกสถิติในทุกๆองศา มาเป็นเวลา 20 กว่าปี จนเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเมื่อพลังงานได้เปลี่ยนเข้าสู่ฮวงจุ้ยยุค 9 ตั้งแต่กลางปี 2565 เป็นต้นมา ได้ส่งผลเปลี่ยนแปลงไปจากองศาเดิมที่เป็นฮวงจุ้ยยุค 8 และได้มีการเปลี่ยนพลังงานอีกครั้งหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงในวันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ที่ส่งผลให้องศาการไหลเข้าของพลังงานเกิดความเปลี่ยนแปลงไป จากการบันทึกสถิติและข้อมูลต่างๆ ผมค้นพบว่าทิศหันหัวนอนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการปรับพลังงานฮวงจุ้ย เพื่อเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี ที่ท่านสามารถนำไปทดลอง ปรับเปลี่ยน สังเกต และบันทึกความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ด้วยตัวท่านเอง โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท เพราะพลังงานฮวงจุ้ยไม่ใช่ความเชื่อ พลังงานฮวงจุ้ยคือพลังงานในเชิงวิทยาศาสตร์ ที่สามารถนำไปทดลองแล้วต้องเห็นผลที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน ครับ